หลังจาก อ่ามาเยี่ยมมายามพ่อดองกับแม่ดองแล้วก็สิได้เดินทางกลับแล้วครับพี่น้อง ครับ บริเวณบ้านคลีกลิ้งครับ ก็สิได้เดินทาง เมื่อบ้านเมื่อเฮือนแล้วครับที่นี่ <laughs> ครับ ชมบรรยากาศรอบๆบ้านเพิ่นครับอืม สิไปแวะอ่าชมวัด อ่าวัดอ่าหยังบ่บุผมก็ได้ วัดอยู่กลางบ้านไอ้คลีกลิ้งนั่นแหละครับเป็นวัดเก่าวัดแก่ แต่ แต่เฮิงแต่นานแล้วครับ เป็นวัดใหญ่ที่ อยู่กลางบ้านเลยครับครับ วัดนี้สิมีต้นตาลสูงๆแล้วก็ธาตุ อ่า เจดีย์อยู่สามองค์ครับเป็นสัญลักษณ์ของวัดครับ มีสะพานบุญนำครับ เป็นวัดอ่า ของอ่า พระอาจารย์จรัญก่อสร้างบ่จั่งใดผมก็ได้สอบถามมาก็ได้ครับเนาะ มีต้นมะพร้าวแล้วก็ เจดีย์ สามองค์ เป็นธาตุสามองค์นะครับ ต้นพร้าว บักใหญ่อยู่กลางวัดครับ มีต้นไม้ต้นตอก ร่มเย็น ขนาดเลยครับพี่น้องนะครับ บริเวณวัดครับบริเวณวัด พวกสิมพวกโบสถ์นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่ครับนี่ เป็นศาลาไม้เก่าๆนี่เป็นศาลาไม้ครับหลายปีแล้วอยู่ทางในนะครับ ครับ เป็นบริเวณวัดครับอันนี้ครับ เอาเป็น
ขึ้นเลยขึ้นได้เลย
เอาเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ฮะ
เป็นพรีเซนเตอร์บ่อยนะ
<laughs> เว้าเป็น เจ้าเว้าเองเลย
<laughs> เป็นสะพานบุญครับเป็นสะพานบุญนั่นนี่ ของวัดไอ้บ้าน ตำบลคลีกลิ้งตำบลคลีกลิ้ง เป็นโอ้เป็นไม้บ่เนี่ยนะ
เป็นไม้
โอ้เป็นไม้ต่อๆกันเลย
อืม
อืมเป็นมันสร้างก็แน่นอนแต่ว่า
นี่ก็ชาวบ้าน
ถ้าบ้านบ่เฮ็ดนะ
ชาวบ้านเฮ็ดคือกันเลย
บ่
ขอบริจาคไม้มาเพิ่นก็มาเฮ็ดแกะสลัก
อ่า ร่วมมือร่วมใจกันเตี้ยแกะสลัก
อืมร่วมมือร่วมใจกันแกะสลักเฮ็ด
เอ อเป็นสะพานบุญ
อันไม้นี่ก็ เจ้าออกไม้นั่นข้อยออกไม้นี่
อืม
เสาออกหยังมาเฮ็ด
อืม ครับ
ศาลานั่ง พักผ่อน
อืม เป็นสะพานบุญญาเป็นบุญเป็นท่านนี่ อ่าญาติโยมสิได้มา เดินสะพานบุญนี่เนาะครับ นี่ครับ โอ้บรรยากาศดีขนาดเลย สะพานบุญ เดินไปสู่สวรรค์ครับอันนี้ บ้านสู่สวรรค์ ยังไงเนี่ยให้หน้า ครับ มาช่วงเพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วก็เลยเห็นแต่ต่อเฟืองครับ มองเห็นวิวทิวทัศน์ทางตรงไร่ตรงนาพร้อม สะพานบุญ บรรยากาศดีขนาดเลยครับพี่น้อง
มันน่ะเป็นพญานาค
อ๋อนี่ครับ พญานาคเพิ่นเกี่ยวกกตาลเลยตัวนี่นะ
พญานาคขึ้นกกตาล
เออ โอ้คือแน่นอนเนี่ย พญานาคขึ้นกกตาลเลย อืม นี่ครับ แน่นอนขนาดเลยครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับ พญานาค โอ้เกี่ยวกกตาลเลย กกตาล จักยอดอ่ะนั่น เออ โอ้กกตาลบ่แม่นยอดเดียวนะหลายยอดอยู่เนาะ
โอ้กกตาลสามยอดสี่ยอดหลายยอด
สามยอดสี่ยอดเนาะเออหลายยอดอยู่นั่นน่ะ
แต่กี้มันงามเดะนี่พญานาคเพิ่นมาเฮ็ดพญานาคขึ้นนี่มันสิลงสิตายนี่นะ
อ๋อนี่ครับ อืม
มันเป็นหอไตรคู่บ้าน
ขออนุญาตครับเด้อโอ้
เดี๋ยวนี้มันเข้าไปบ่ได้
นี่ครับ
สิได้เป็นอนุสรณ์ซื่อๆ
อืม เป็นของเก่าของแก่ไปเลยเนาะ
เก็บคัมภีร์เพิ่นว่า
อ๋อ เป็นหอไตร
หอไตร
เก็บคัมภีร์โบราณบ่ครับ
เก็บคัมภีร์โบราณ
อืม
แต่กี้พระเพิ่นสิมาท่องหนังสืออยู่นี่
อ่า
ออกมาแต่วัดเดี๋ยวนี้มันเก่ามันทรุดโทรม
อ่า
เข้าไปบ่ได้
โอ
สะพานสิเข้ามาให้
้ อืม เก็บคัมภีร์โบราณ
อืม
สมัยที่แต่ก่อนนั่น อ่า สิเก็บคัมภีร์ก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะเพราะว่าเป็นน้ำปลวกสิขึ้นบ่ได้เนาะอืม
อืออือ
ปลวกขึ้นบ่ได้สัตว์ต่างๆขึ้นบ่ได้
เฮ็ดสาแล้วก็ เฮ็ดสาน้ำแล้วก็เฮ็ดหอไตรไว้กลาง
อ๋อ
บ่ค่อยมีเดะยังแต่บ้านแต่ข้อย
แม่นแม่นแม่นบ่บ่เห็นคือกันเนี่ยเป็น
เออ
แบบเก่าแบบแก่เลย
อนุรักษ์ไว้ หอตัวใดมันผุเพิ่นก็หามาเปลี่ยน
อืมเสริมไว้ให้มันหักเนาะ
เสริมไว้เสริมไว้ย้านมันหักลง
อืมอนุรักษ์ไว้คือว่าเนี่ย
สมัยข้อยเกิดใหม่ใหม่มันเข้าไปได้อยู่เดะเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้เข้า
แม่นแหน่ย้านมันผุมันพังคือว่านะ
ย้านมันพัง
อืม น้ำนี่คือสิบ่บกจักเทื่อเนาะนี่เนาะ
บ่บ่ น้ำนี่ก็บ่บก
อ๋อ โอ้
บ่เห็นบกจักเทื่อ
อืม โอ้คักดีนี่นะ เป็นอยู่ในเขตวัดเนาะ
อือ อยู่ในเขตวัด
นี่ครับ อืม อันนี้เป็น พระพุทธรักษาคือกันครับมันก็ได้ เป็นที่เคารพนับถือของ อ่าชาวตำบลคลีกลิ้งนะครับ ครับ อู้เข้ามาแล้วเย็นครับดีครับมันก็ได้ อืมครับ เออนี่ครับ บรรยากาศดีขนาดเลยครับพี่น้อง โอ้เป็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายครับ อันนี้ก็มากกตาลอีกอันนี้ก็ได้ โอ้กกตาล สามต้นเฮียงกันเลยครับ โอ้ยครับ เบิ่งใบตาลเนาะนี่ ปลูกป่านาหนาเอียนคือสิหลายหน่อยครับ เบิ่งอาการเนี่ย เพิ่นเนี่ย จะเอียนจากป่ามุมมามุมมา ปะเดี๋ยวเฝ้ายาง ยันใบตาลขาดลงเสียหัวครับ <laughs> เฝ้ายางมาทางนี้ ยันใบตาลขาดลงมาเสียหัว อืม คักดีครับพี่น้องอยู่ในบริเวณวัดครับมัน บริเวณวัด อันนี้ก็เศียรพญานาค เศียรพญานาคไว้ นะครับ สะพานบุญ บริเวณวัดครับพี่น้องบริเวณวัดแล้วก็พญานาค อ่าพญานาคเกี่ยวกับกกตาลครับกกตาล อยู่บริเวณวัดนะครับพี่น้อง ทางหลังผมนี่เป็นสะพานบุญ ไหหน้าครับ เป็นสะพานบุญที่ผมเดินมาตะกี้ อยู่วัด ตำบลคลีกลิ้งครับตำบลคลีกลิ้ง ครับ ยามไอ้ วันสำคัญสำคัญ มีพระเดิน มาบิณฑบาตญาติโยมก็สิ รอใส่บาตรแถวๆนี้ครับยามเป็นวันสำคัญยามบุญยามทานครับเนาะ สมควรแก่เวลาแล้วก็สิ เดินทางกลับแล้วครับพี่น้องที่นี่ เอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่เพิ่นละสิได้มาเล่นมาเที่ยวมา ยาม พี่ยามน้องกันนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ